เฮ้ย เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรเราไม่เอา
เดี๋ยวเราซื้อคืนให้
เอาไปก่อนนะ
เลิฟเลิฟแกมานั่งนี่สิ ทำไมถึงมาสายล่ะ
อ๋อตื่นสายอ่ะข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
Hello everyone ครูชื่อครูปรีกานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูดาก็ได้ค่ะ ครูเป็นครูประจำชั้นห้องเรา ห้องคือห้อง PK นี่เองค่ะ งั้นมาทำความรู้จักกันสักหน่อยดีกว่า
พระเอกมาจนได้ หมดเวลา
เริ่มจากนายคนนั้นเลยค่ะคนที่มาสาย
สวัสดีเราชื่อเอิร์ธ
สวัสดีครับผมต้นโอครับ
สวัสดีค่ะ พายค่ะ
สวัสดีค่ะ มินี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสปาร์เคิลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบี
สวัสดีค่ะ ชื่อเลิฟค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อยินครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อดินครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบ้งค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ ทีนี้ก็รู้จักกันครบทุกคนแล้วนะคะครูมีเรื่องอยากจะรบกวนให้นักเรียนเลือกหัวหน้าห้องและรองหัวหน้า กันไว้นะคะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วรบกวนส่งรายชื่อให้ครูด้วยค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก วันนี้พวกเรามาเลือกหัวหน้ากับรองหัวหน้าแล้วก็ทำข้อตกลงห้องกันไหม
เอาดิมีใครอยากเสนอชื่อไหมอ่ะ
เราขอเสนอเลิฟเพื่อนเราเอง
มีใครอีกไหม
เราขอเสนอตัวเอง
ถ้างั้นมีเลิฟกับเอิร์ธสองคนเนาะ ใครเลือกเลิฟยกมือ เลิฟ7คน ใครเสนอเอิร์ธยกมือ เอิร์ธ5คน ถ้างั้นเลิฟเป็นหัวหน้ากับเอิร์ธเป็นรองหัวหน้าเนาะ ตกลงตามนี้นะ
โอเค เรื่องข้อตกลงในห้องเรียนกันเลยนะ เราขอเน้นไปเรื่องค่าไฟ เพราะว่าโรงเรียนเราเก็บค่าไฟจากหน่วย ที่เราใช้ในห้องเรียนเราเลยอยากให้ทุกคนช่วยกันประหยัดไฟ แล้วก็เรื่องทิ้งขยะ เราอยากให้ทุกคนทิ้งขยะให้เป็นที่ เราถ้าจะดีก็แยกขยะด้วย แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็เรื่องการส่งเสียงดัง เราไม่อยากให้มันไปรบกวนคนอื่น อ้อแล้วก็เรื่องการใช้ถุงพลาสติก ทุกคนโอเคกันไหม
ก็โอเคนะกฎก็โอเคเลยแหละ
เราว่าก็โอเคแหละ แต่ว่าเรื่องเสียงดังเราอยู่ชมรมดนตรีนะ เราก็ต้องซ้อมดนตรีดิ
ห้องซ้อมดนตรีโรงเรียนเราก็มีนี่ ทำไมไม่ไปซ้อมที่ห้องซ้อมดนตรีล่ะ ถ้าซ้อมในนี้มันจะรบกวนคนอื่นนะ
ห้องซ้อมดนตรีมันก็ไม่ได้ว่างทุกเย็นเลยเราก็เลยต้องซ้อมอยู่ห้อง
ซ้อมแค่ช่วงเย็นคงไม่รบกวนคนอื่นมากหรอก เราว่าคงจะซ้อมได้นะ
โอเค ถ้าซ้อมแค่ช่วงเย็นก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่เราขอแค่ไม่ซ้อม ในช่วงพักเที่ยงหรือเล่นในคาบก็พอ
โอเค ตามนั้นครับ
โอเค งั้นเรามาเตรียมตัวเรียนกันเถอะ อีก 5 นาทีจะเริ่มเรียนกันแล้ว หนึ่ง
เลิฟเลิฟเราซื้อขนมมาคืนนะ
ขอบใจนะ
กูว่าช่วงนี้พวกมึงไม่ค่อยมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเลยว่ะ ไฟก็ไม่ปิด น้ำก็ปิดไม่ค่อยสนิท วันที่พวกมึงเป็นเวร ขยะก็ไม่เอาไปทิ้งกัน วันนั้นยังเห็นเลิฟเอาไปทิ้งให้อยู่เลยทั้งที่ไม่ใช่เวรของเลิฟ
เอิร์ธมึงอย่าว่าแต่พวกกูเลยได้ปะ ขนาดหัวหน้าห้องอะยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกกูไม่ได้เลยอะทำไมพวกกูต้องทำตามด้วย
ใช่
หมายถึงยังไงวะ
ก็วันนั้นอะเราเห็นอะเลิฟเอาขยะไปวางไว้ข้างคันเฉยๆ ยังไม่เห็นเอาไปทิ้งตรงไหน
กูก็เห็นเหมือนมินนี่นะ กูเห็นแค่ว่าเลิฟอะเอาขยะไปวางไว้ข้างๆอาคาร แต่ไม่เห็นนางเอาไปทิ้ง
แล้วสรุปเรื่องมันเป็นยังไงกันวะ
งั้นพรุ่งนี้เราไปถามเลิฟเลยดีปะล่ะ
อืม
งั้นเรากลับบ้านก่อนก็ได้
เราว่ากลุ่มของเอิร์ธช่วงเนี้ยดูไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเลยนะ
เราเห็นด้วย เราเห็นเลิฟเอาขยะไปทิ้งตั้งสองรอบแล้วนะ
เรื่องปิดน้ำปิดไฟเล่นดนตรีในห้องอีก แล้วก็ทิ้งขยะด้วยเราเห็นแล้วมันหงุดหงิดว่ะ
นี่มันก็จะสิ้นเดือนแล้วว่าถ้าครูดาเข้ามาตรวจสภาพห้องกับค่าไฟอะน่าจะโดนหักคะแนนแน่ๆเลย
เออ นั่นดิ เห็นรุ่นพี่ปีที่แล้วบอกว่าถ้าห้องไหนโดนตัดคะแนนเกิน 50%อ่ะ จะได้เข้าค่ายเลยไม่ใช่หรอ
แล้วมีปีไหนที่ได้เข้าปะ
ไม่น่าจะมีนะ
แล้วเราจะเอาไงอะเลิฟให้เราคอยตามอยู่แบบเนี้ยเหรอ
พวกแกใจเย็นกันก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์กับกลุ่มเอิร์ธ วันนี้กลับบ้านกันก่อนนะ โอเคไหม
โอเค โอเค งั้นเรากลับบ้านละไปน้ำตาล
กลับกันดีๆนะ
โอเค เจอกันจ้ะ
สวัสดีค่ะครูดา ครูดาเรียกหนูมาพบมีเรื่องอะไรเหรอคะ
ที่ครูเรียกเธอมาพบวันนี้ก็เพราะเรื่องค่าไฟที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ดังนั้นครูฝากเธอไปบอกเพื่อนๆช่วยกันดูแลรักษาค่าไฟ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ครูจะตัดจิตพิสัยพวกเธอทุกคน ฝากด้วยละกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปบอกเพื่อนให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเลิฟ เรามีเรื่องอยากจะคุยกับแกว่ะ
เราก็มีเรื่องอยากจะคุยกับแกเหมือนกัน งั้นแกพูดก่อนเลย
เรื่องที่แกเอาขยะไปทิ้งไว้ข้างอาคารอ่ะ
วันนั้นน่ะ เราเห็นแกเอาขยะไปวางไว้ข้างอาคาร ยังไม่เห็นเอาไปทิ้งถังขยะเลย
ไม่ใช่นะ จริงๆแล้วเราแค่จะเอาขวดไปไว้ขายเฉย
งั้นเราขอพูดบ้างนะ เลิฟอะเอาขยะไปทิ้งให้พวกแกตั้งสองรอบทำไมพวกแกไม่มีความรับผิดชอบกันเลยอะ
รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟ พวกแกไม่เคยจะทำเวรกันเลยนะ เราได้เข้าไปปิดตั้งหลายรอบแล้ว
ๆแล้วก็เมื่อเช้าเนี้ยครูดาเรียกเราไปพบ บอกว่าห้องเราอะใช้ไฟเปลืองที่สุด ครูดาเลยจะตัดคะแนนจิตวิสัยเรา 20 คะแนนเลยนะ
แต่ก็ไม่ใช่มีแค่พวกเราปะกลุ่มแกก็ด้วยอะเลิฟ
อาจจะใช่ที่พวกเราอาจจะลืมปิดไฟปิดพัดลม แต่เราก็กลับมาเช็คแล้วก็ปิดมันตลอดเลยนะ
ลองมองดูดีๆดิว่าใครลืมบ่อยสุดอะไม่ใช่กลุ่มพวกแก
เฮ้ย อย่าโทษแต่พวกเราดิปะ
ก็หรือไม่จริงล่ะ
พอแล้วทุกคนใจเย็นๆกันก่อน
งั้นเราว่าให้ใจเย็นกว่านี้ค่อยมาคุยกันก็ได้นะ เฮ้ยกูว่าพวกเราควรไปขอโทษเพื่อนๆในห้องดีนะ เพื่อนคุยกันก่อนดิ
แล้วทำไมต้องขอโทษด้วย
ใช่ขอโทษว่าเสียหน้าแย่สิ
พวกมึงอย่าคิดแบบนั้นดิวะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเรานะเว้ย เราไม่ทำตามข้อตกลงของห้องเรียนอะ แล้วมันทำให้เพื่อนๆต้องเดือดร้อนอะ ที่ต้องโดนตัดคะแนนเพราะเราอะทั้งที่คนใช้ไฟเปลืองก็คือเราอะ
ใช่ มันฟังไม่ยุติธรรมเลยนะเว้ย ที่เขาต้องมาจ่ายเงินเพื่อพวกเราอะ
ใช่ไหมล่ะเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องไปขอโทษเพื่อนๆถ้าหมดแต่คิดว่าการขอโทษทำให้เสียหน้า เราก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวนะเว้ย
งั้นเราไปขอโทษเพื่อนๆก็ได้
ไปกันเถอะ
ใช้ไฟเปลืองจนทำให้พวกแกโดนหักคะแนนอะเราขอโทษจริงๆนะ
เราก็ขอโทษด้วย
เราขอโทษด้วย
ต่อไปนี้พวกเราจะไม่เห็นแก่ตัวอีกแล้ว
ดีแล้วที่พวกแกคิดได้ พวกเราก็เพื่อนกันให้อภัยกันได้อยู่แล้ว ใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่
ส่วนเรื่องค่าไฟที่เพิ่มขึ้น เราคิดว่าช่วยกันจ่ายดีไหม เพราะว่าการที่พวกเราไม่เตือนกันจนทำให้มันเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ความผิดส่วนหนึ่งก็เกิดจากพวกเราด้วย
งั้นถ้าไม่มีใครค้านก็ตามนี้นะ เราโอเค
แล้วเลิฟส่วนเรื่องวันนั้นนะที่เราเข้าใจแกผิดว่าแกเอาขยะไปทิ้งข้างอาคารอะเราขอโทษนะ
ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ถามกันตรงๆนะ
อืมขอบคุณมากนะ
ถ้าเข้าใจกันแล้ววันนี้ก็แยกย้ายกลับ
บ๊ายบาย
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว
ปัญหาสิ่งแวดล้อมและพลังงานในทุกวันนี้ เกิดจากความเจริญที่มาพร้อมกับความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ ปัจจุบันปริมาณก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยกำลังลดลงเรื่อยๆ ทำให้ในอนาคตไทยจะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศเพื่อผลิตไฟฟ้ามากขึ้น ถ้าเรายังไม่ตระหนักถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมในทุกวันนี้ และช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เราจะต้องรอจนถึงอนาคตที่เราหมดหนทางจะแก้ไขเลยหรือ เราจึงจะเลิกเห็นแก่ตัว
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา
Behind the scene
ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า
ขนมปังหล่น
สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา
ผู้กำกับรอบีฟ ซีนจริง
มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยาย